ลังจะออก <coughs> แต่ของลุงดีน่ะสะเดาจืดออกแล้วกำลังออกมีออกเขาทุกปีเลย
สวัสดีครับ วันนี้เก็บสะเดานะครับบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มครับ ผลผลิตในสวนครับนี่ครับ
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารรอบแรกแม่บอกออกก่อนหน้านี้อีกแล้วนะครับ แม่ขายได้200นี่รอบนี่ก็ออก ชุดใหม่อีกครับนี่ โอ้โห ที่ถุงก็มีนี่เก็บแวะ
นั่นห้องนุ้ยเดินนะ
โอ้ยพอแล้วแม่
แวะเก็บให้ถุง
ผมเอาไปกรุงเทพครับโอ้โห เยอะเลยครับนี่ก็ ถุงใหญ่หนึ่งแล้ว อันมันบานครับโอ้โหบานก็ประมาณสัก
นี่โอ้ยบานไม่ได้สัก2 กิโล
บานก็เยอะ ก็ผสมกันไปครับเพราะว่าบานก็กินได้ครับตอนนี้ เพราะว่าสะเดา
หลายคนเขาก็บอกว่าบานอร่อย
มันไม่ใช่ว่าบานแพร่ครับ
มันบาน
มันบานบานๆสวยๆครับ
ตูม
อันนี้ไว้ไปวัดครับแม่บอก
ไปวัดด้านในอันนั้น
นี่ครับที่เหลือ ก็จะมัดกำไปวางขายครับสะเดาเป็นก่อนครับได้เปรียบครับตอนนี้ แม่ไปจะปีนมาที่สวน
กำละ 10 บาทก็กำยังใจ
กำละ10 บาทโอ้โหดู นี่ครับ10 บาท กรุงเทพ20ครับกำนี้วันนั้น ซื้อที่ทำงาน ซื้อมาครับนี่ครับ20 บาท ลวกให้พร้อม กำ ก็จึงนะ นี่โอ้โหสวยๆมันเป็นสะเดาเป็นก่อนครับสะเดาจืดนะครับนี่ เป็นก่อนเขาเลย ขึ้นกิโลโลละ150ครับโลละ100 150ช่อสวยๆ อันนี้ก็ นะครับบานก็ไม่ได้บานบานพอกินได้ บานช่อสองช่อครับไม่ได้ว่าบานทั้งช่อ นี่ดูจะได้กี่กรัมครับ ตะกี้ไปส่งลูกค้าแล้วครับ20 บาท2 กรัม แถมด้วยถุงนึง นี่ฮะสะเดาพืชเศรษฐกิจนะครับ9 กรัม10 กรัมโอ้ ได้อยู่ เกือบ20 กรัมครับ เฉพาะ ส่วนที่แบ่งไว้แล้วนะครับนี่
10
ทั้งหมดน่าจะได้อยู่นะครับ 3-4 โลนี่ แต่ก็บ้านๆเราก็ต้องทำกรรมขายครับ แจกกันกิน เพราะว่าถ้าเป็นโลเขาจะต้องเอาไป ที่กรุงเทพ
เอาไปมัดขายแล้ว
เอาไปแยกขายลวก
มันก็ไม่คุ้มอ่ะเออเขาได้กำไรเยอะกิโลหนึ่งเพราะเขากำ10
ใช่
บาทนิดนึง
ครับเพราะว่าเข้าไปแยกขายไง
เอาไปกำขาย
กิโลนึงก็ โอ้ เอาไปทำกรรมได้เยอะอยู่ นั่นเลยได้หลาย นี่แม่ไปปีนมานะครับ <laughs> ต้นที่สวนแถวเล้าไก่แหละครับ แถวเล้าไก่ที่เราเคย ถ่ายให้ดู อัปเดตให้ดูนี่ฮะ
มันย้อยข้างบนยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ยถ้าไปเก็บอีกก็ได้ มันไม่มีเวลา คิดว่าเขามาประชุมไอ้นี่ไงข้าว
เออก็เพราะว่าแม่ไปประชุมเข่าอ่ะ
รีบมาก่อน รีบมา
ประชุม
เดี๋ยวเขา
ประชุมภัยแล้ง
บอกว่าคนไหนที่เกี่ยวก่อนไม่ได้แต่ของเราเราไม่ได้เกี่ยวในแปลงที่
ที่ลงทะเบียน
จ้ะ ลงแปลงที่ลงทะเบียนไม่มีข้าว
ครับ ตอนไปเก็บแม่ไปเก็บคนเดียวครับ ไม่ได้ตามไปที่สวน
แม่โทรให้ยูบอกแล้วนะยูไม่ให้ยูไม่บอกใครละ แม่บอกให้ใครมาช่วยแม่เก็บสะเดาทีว่าไปแทะว่ะ
อืม เออ <laughs> ดูก็ไม่บอก ผมก็ว่า เอ๊ะ แม่ได้มาถุงหูอยู่สองถุงใหญ่ ใหญ่เนี่ย ป้าเลย
อยากได้นี่
ป้าเลย เผาทานน่ะ
งอ
ปะงอนะแกว่า เอ้า เห็นครัวเรียวมาตั้งสองถุงปุ๋ยว่ะ ผมเลยว่าป้าผมเห็นแค่สองถุงนะแม่ป้าว่ะ แม่เข็นแป๊บเข็นมานี่ โอ้ ถ้าแม่มันบานมันก็บานไม่เต็ม ช่อหรอก บานแค่เป็น บางกิ่งมัน
โอ้ยหน่อยเองขายกำนี่เขาขาย20 บาทเองเนี่ยเองขาย10 บาท
<laughs> 10 บาทครับ
แจกกันกินไป
10 บาทบ้านๆเราครับ ได้อยู่ครับ20 กรัม
เอาไปฝากยายแตงก่อนสัก10 กรัมค่ะ
ครับเดี๋ยวไปฝากร้านค้าก่อนนะครับ
เอาถุงใหญ่มาลูก
ตลอดไตรมาส3 เดือน เมื่อออกพรรษา
10ถุงใหญ่มาอันนี้ เอาไปบ้านยายแตงที่5 กรัมอ่ะ
ครับ
โอ้ได้ตั้ง25 กรัมนะคะ
ได้25 กรัมครับผม นี่
จีวรสังฆาติก็เย็บด้วยมือ ช่วยกันเย็บเพราะจักรเย็บผ้าไม่มี เวลาย้อมก็ย้อมด้วยน้ำต้มแก่นขนุน คือจะเอาแก่นขนุนมาถากเป็นชิ้นบางๆให้
ได้อีกไหมสักกรัมหนึ่งแม่
จ้ะ
ของยายแตงอ่ะเป็น6ละมันจะได้เป็น10
อะไรอีกหกเนี่ย
เอาอีกกรัมหนึ่ง
กำหนึ่งเดียวเอาถุงนั่นมา
ครับ
ไม่ถุงนี้จ้ะ อันนี้
ขออีกกรัมหนึ่งครับเป็น
ย่างเข้าฤดูแล้งต้นปีพุทธศักราช
26 กรัม
หลวงปู่ได้เที่ยววิเวกไปทางจังหวัดชัยภูมิ
เหี่ยวไม่เลย
เพื่อกราบเยี่ยมนมัสการพระอาจารย์คำบง ที่บ้านโนนแหงอำเภอภูเขียวอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพักอยู่กับพระอาจารย์คำบงเป็นเวลาพอสมควรแล้ว จึงได้กราบลาคารวะพระอาจารย์คำบงออกเดินทาง มีพระรูปหนึ่งเป็นเพื่อนร่วมเดินทางด้วย ออกจากอำเภอภูเขียว เดินทางด้วยเท้ามาเรื่อยๆ จนถึงอำเภอชุมแพ ในระยะนั้นอำเภอชุมแพกำลังเกิดโรคฝีดาษระบาดอยู่ ชาวบ้านแนะนำไม่ให้เดินผ่าน แต่หลวงปู่ไม่ฟัง เดินผ่านอำเภอชุม